สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดู Shade Matching แอล อี ดี Light ค่ะ เป็นไฟสำหรับช่วยเลือกสีฟัน จะเป็น แอล อี ดี Ring Light นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ดวง โดยจะตั้งแสงของ แอล อี ดี นะคะ เพื่อช่วยในการเลือกสีฟันได้ สาม เฉดนะคะ เรียกว่าเป็น Tri-Spectra Shade แสงที่สร้างนะคะจะเป็น Colorimetric Light โดยคนไข้ไม่ต้องลุกออกจาก Dental Chair นะคะ เพื่อหาแสงในสภาวะต่างๆ คือเครื่องนี้มันจะสร้างแสงต่างๆกัน สาม สภาวะ โดยจะแบ่งง่ายๆนะคะ เป็น Daylight นะคะ แล้วก็ Room Light แล้วก็ Ambient Light โดย Daylight นะคะ ก็จะเป็นแสง Outdoor Room Light นะคะ ก็จะเป็นแสง Warm นะคะ แสง Indoor แบบออกส้มๆหน่อย แล้วก็ Ambient Light นะคะ ก็จะเป็นแสงผสมระหว่าง Outdoor กับ Indoor อันนี้ก็ใช้งานง่ายนะคะ ใส่แบตเตอรี่ สอง เอ นะคะ ธรรมดา ในชุดไม่มี ไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะคะ อันนี้ใส่เองนะคะ สองก้อน เอาขั้วขึ้นนะคะ แล้วก็ไขกลับให้แน่น เซตนะคะ ก็จะมีกระเป๋าเก็บนะคะ แล้วก็มีกระดาษสีชมพูนะคะ อันนี้เวลาเลือกสีเขาจะให้เอากระดาษเนี่ยซ้อนอยู่ด้านหลังฟันที่จะเลือกสีนะคะ อันนี้นะคะเพื่อป้องกันสีภายในช่องปากนะคะ ไม่ให้สะท้อนเข้ามาตอนมองผ่าน แอล อี ดี การใช้งานนะคะ ก็ดึงออกมาแผ่นหนึ่งนะคะ กัดในท่านี้นะคะ แล้วก็เปิดไฟให้ระยะห่างที่จะเลือกสีประมาณ สิบ เซน อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ อันนี้ทำให้ดูก่อน เดี๋ยวมันจ้า อ่า เดี๋ยวลอง demonstrate แสงสามแบบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปเลือกสีฟันจริงกันนะคะ อันนี้พอกดปุ๊บนะคะ ก็จะเป็น Daylight นะคะ แล้วก็ Room Light นะคะ แล้วก็ Ambient Light ค่ะ อันนี้ลองเลือกผ่านเครื่องจาก step ที่หนึ่งเป็น Daylight เนาะ อ่า ใกล้เคียง อันนี้เป็นอีกเฉดหนึ่งเนาะ เฉดที่เป็นแสงเข้ม มันจะเห็นว่ามันเริ่มไม่ค่อยเหมือนแสงอ่อนลงมานิดนึง เดี๋ยวลองเทียบ เอ สอง อ่า อันนี้ เอ สอง เลือกผ่านเครื่องดู เห็นชัดว่าการสะท้อนแสงใกล้เคียงกว่า อันนี้ที่แสงเข้มนะ สวยกว่า เอ สาม เนาะ อ่า อันนี้ที่แสงอ่อนลงมานิดหน่อย อันนี้เหมือนกว่าเลย อันนี้นะ กลับไปลองเทียบคู่นะคะ อันนี้ Daylight อันนี้พอสีเข้ม นี่เห็นเลย เอ สอง เหมือนกับ เอ สาม เนาะ อันนี้คือแสงที่อ่อนปานกลางเนาะ ก็จะเห็นว่า เอ สอง เหมือนกว่านะคะ มันก็ช่วยในการ recheck การเลือกสีฟันในสภาพแสงที่ต่างกัน